จุกอกแต่ไม่พูด โดนหาว่าหล่อไม่พอที่จะคบภาพน้องนุช นางงามเวทีดังหวานใจหนุ่ยเอกราช นักพากย์กีฬาบอลเมืองไทย พิธีกรที่ช่ำชองในการอ่านข่าวกีฬา แถมยังพากย์กีฬาได้มันสุดๆในชั่วโมงนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหนุ่ยเอกราช เก่งทุกทาง แต่ใครเลยจะรู้ว่าพ่อหนุ่มพิธีกรอารมณ์ดีคนนี้จะมีแฟนสวยระดับนางงามเลยทีเดียว แหมอย่างนี้ต้องยกนิยามไม่หล่อก็เลือกได้ ให้คุณเอกราชซะหน่อย หลายๆคนต้องเคยเห็นเขาคนนี้ ผ่านทางจอทีวีแน่นอนสำหรับหนุ่ยเอกราชเก่งทุกทาง ที่ต้องบอกเลยว่าแฟนสาวของเขานั้น ไม่ธรรมดาเลยสวยระดับนางงาม จะสวยและเป๊ะขนาดไหน ไปดูกันได้เลยจ้า บอกเลยว่าสวยมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าว หรือคนทำงานเบื้องหลังเกี่ยวกับการรายงานข่าวต่างๆ ต้องใช้ทั้งความสามารถและประสบการณ์อย่างมากมายเลยล่ะค่ะทุกคน หากเกิดเรื่องราวที่สุดวิสัยหรือเหตุการณ์อะไร ที่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าจะต้องทำให้ได้ โดยหนึ่งในผู้ประกาศข่าวที่ได้รับการตอบรับและได้รับการยกย่อง ในฐานะผู้ประกาศข่าวมากความสามารถอย่างหนุ่ยเอกราชเก่งทุกทาง เขาทั้งเก่งและมากความสามารถสุดๆ แถมยังมีแฟนสาวสวยมีดีกรีระดับนางงามอีกด้วย เอกราชได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บรรยายการแข่งขันฟุตบอลที่มีความสามารถมากที่สุดจนได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้พากย์ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันหก อนึ่ง เอกราชเคยมีบทการแสดงในภาพยนตร์ไทยเรื่อง ดรีมทีม เมื่อปี พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง โดยรับบทเป็นพ่อของตัวละครเด็กในเรื่อง ทันทีที่รู้ข่าวว่าโฉมงามจากเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์อย่างนุช จุฑารัตน์ คือแฟนสาวของหนุ่ยเอกราชผู้ประกาศข่าวผิวเข้มแห่งครอบครัวข่าวสามหลายคนแทบไม่เชื่อหูว่าเป็นความจริง เพราะคาดไม่ถึงว่าสาวสวยเพียบพร้อมเป็นที่ต้องการของชายหนุ่มอย่างนุชจะมาหลงเสน่ห์ผู้ชายที่ไม่ใช่ประเภทหล่อเลือกได้อย่างคุณหนุ่ย จนจุดชนวนให้เกิดเป็นข้อสงสัยถกเถียงกันบนอินเทอร์เน็ตว่าที่ฝ่ายหญิงตกลงใจคบด้วย อาจเป็นเพราะฝ่ายชายกระเป๋าหนักและเจ้าบุญทุ่ม ในฐานะที่ถูกพาดพิงนุชจึงขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อย ถ้านุชจะคบใครเพราะเขาเป็นเจ้าบุญทุ่ม คงไม่ได้ตั้งใจจะคบกับเขาแบบแฟนแล้วมั้งคะ มันคงเป็นความสัมพันธ์แบบอื่นแล้วค่ะ เพราะถ้าพี่เขาเข้ามาแบบทุ่มนั้นทุ่มนี้ให้จริง เราอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเขาอะไรเราหรือเปล่า อีกอย่างถ้าเจอการคุยกันแล้วมาในมาดเจ้าบุญทุ่มอย่างที่บอกนี่ คงน่ากลัวแย่ หัวเราะ แต่พี่เขาเข้ามาแบบใจดีค่ะ พูดคุยยิ้มแย้ม ทักทาย ไม่ถือตัว ทำให้รู้สึกว่าสามารถพูดคุยกันได้เป็นปกติ พี่เขาจะไม่ใช่ประเภทที่ทำความรู้จักด้วยไม่ได้ หรือเข้าไปคุยด้วยแล้วแสดงท่าทีไม่อยากคุยกับเรา แต่เป็นคนง่ายๆ สบายๆ เลยทำให้คุยกันได้อย่างสะดวกใจค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ